สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ
อ่า
วันนี้พามาดูถนนเส้นใหญ่
เอา ดูแค่ถนนก็พอแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> แม่วันนี้พามาดูแปลงที่ดินคุณผู้ชม นี่เลยแทนแทนแทนใช่ไหมอ่ะ
ติดติดขอบลาดยาง
ติดเลยลาดยางเลยนะ แล้วลาดยางเนี่ยไม่ใช่ว่าจะแบบแคบๆนะ น่าจะประมาณแปดเมตร
มาตรฐานทั่วไป
อ่ะน่าจะแปดเมตรได้เลยแล้วที่สำคัญนอกจากจะติดลาดยางแล้วคุณผู้ชมไปทางนี้
อ่ะ อีก
ประมาณหนึ่งกิโล
อ่ะ
กว่าๆก็จะเจอถนนสี่เลนเส้นสามสองสองอุยาดอนเจดีย์แล้ว
อีกนิดเดียวก็
ใช่แล้วอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
อืม
แปลงที่พามาชมในวันนี้นะ ขนาด ห้า ไร่สองงาน สามสิบหก ตารางวา
อืม
โฉนดคุดแดงราคาอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนบาทเนาะคุณผู้ชม
อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่แปลงที่ดินธรรมดา เป็นแปลงที่ดินก็คือพร้อมต่อยอดคือในเชิงธุรกิจ เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดให้เช่าเป็นห้องเช่าอยู่
อ่ะ เอารถมารถมารถมา
นะเอาหลบหลบนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมถนนเส้นนี้นะ นอกจากอ่าที่ฟิล์มแจ้งว่าทางด้านนู้นเนาะจะเป็นทางด้านทิศตะวันตก
อ่ะ
จะไปถนนเส้นสามสองสองใช่ไหมซึ่ง เราจะอยู่ห่างจากองค์ดอนเจดีย์เนี่ยประมาณแค่เจ็ดกิโลเท่านั้นเองเนาะแล้วทางด้านนี้จะไปอำเภอสามชุกได้
อ่า อือฮึ
ห่างจากตลาดสามชุกนะคะ ตลาดร้อยปีเนี่ยประมาณยี่สิบสี่โล แล้วก็ห่างจากตัวเมืองสุพรรณเนี่ยประมาณยี่สิบห้าโล
อืม อ่ะ
ห่างจากดอนเมืองประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโลเนาะอ่ะ
อืม
ข้ามมา
นิดเดียวนี่ก็มีวัดอยู่ตรงนี้ห้าร้อยเมตร
ใช่ก็คืออยู่ในชุมชนเพื่อนบ้านวัดโรงเรียน
อืม ใช่
อะไรก็คืออยู่ในละแวกนี้หมดนะคะอ่ะ
อ่ะ แล้วเราก็จะพาไล่ดูเป็น step ไป
ใช่อ่ะเดี๋ยวแจ้งคุณผู้ชมก่อนแปลงนี้นะนี่นะคะหน้ากว้างติดถนนนะ
เท่าไหร่
ดูตามแนวรั้วเลยเนาะประมาณห้าสิบเมตรความลึกเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรเลยเป็นทรงเกือบๆอีกนิดเดียวเองเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแหละ
อืม ความกว้างกำลังสวย
ใช่ด้านหลังก็จะกว้างประมาณสี่สิบแปดเมตรนะคะ หน้าแปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศใต้หันหน้าเข้าหาถนนทางด้านทิศใต้แต่ตัวบ้านทั้งสามหลังนี้เนาะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
อ่า อ่า
นะอ่ะ อันนี้เขามีรั้วมีรั้วอย่างดี
อ่ามีรั้ว
เนาะแต่ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนว่าในส่วนของรั้วเนี่ยมันจะมีเฉพาะด้านหน้า
อืม
นะด้านข้างไปจนสุดทางด้านหลังนู้นอ่ะมันจะไม่มีรั้วเนาะอ่ะเดินเข้ามาก็คือมาในโซนนี้อันนี้คือเป็นทางด้านหลังนะจะเป็นห้องห้องพักที่ที่แจ้งว่าเขาปล่อยให้เช่าอยู่นะคะก็จะมีทั้งหมดอย่างฝั่งนี้ก็จะมีสามห้อง
อืม อืมบ้านหลังนี้ก็จะหันหลังให้กับทางเข้า
ใช่ใช่เนาะอ่ะมีสามห้องใช่ไหมแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้
อ่านี่
อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนบ้านน็อกดาวน์
อ่าอันนี้ก็หันหน้าให้กับถนนทางเข้าบ้าน
ใช่หันหน้าไปทางหันหน้าไปทางเดียวกันคือทิศตะวันออกอย่างบ้านหลังนี้ก็จะมีสองห้องนะคะที่ปล่อยให้เช่าอยู่แปลงนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้ที่ดินเพื่อที่จะไปต่อยอดเชิงธุรกิจนะคุณผู้ชมก็สามารถปล่อยให้เขาเช่าต่อก็ได้
อ่ะ อ่า อ่า อืม
ทำไมถึงบอกว่าแถวนี้ทำไมถึงจะต้องมีห้องเช่าล่ะเพราะว่าอะไรล่ะมันใกล้จากตัวดอนเจดีย์ตรงนั้นน่ะมันจะมีศูนย์ราชการใช่ไหมมีโรงพยาบาลมีตลาดมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สร้างเอาไว้รองรับเนาะเผื่อมีใครคนต่างถิ่นที่เขามาทำงานเนี่ยเขาก็
อ่า อืม อืม อือหือ
หาพื้นที่ที่จะแบบเช่าอาศัยอยู่ประมาณนี้นี่แหละนะคุณผู้ชมแต่ที่สำคัญคือแปลงนี้นะข้อดีอย่างหนึ่งคือเขายังเหลือพื้นที่เนี่ยเยอะมากๆเลย
ใช่ ด้านหลังเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยในโซนเนี้ย
อืม
ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยจริงๆก็สร้างเพิ่มก็ได้นะสร้าง
ก็คือเขาถมแล้วไง
ใช่
อืม
จริงๆมันเท่ากับระดับถนน
อ่ะ
เนาะถมแล้วถมเต็มพื้นที่เลยแต่ว่าในส่วนของสวนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถม
อ่า อ่าก็ต่ำเป็นหลั่นเป็นระดับลงไป
ใช่ เนี่ยตรงเนี้ยสร้างบ้านพักได้อีกสักสองสองหลังก็ได้นะ
อืม
สร้างเป็นห้องแถวเลยอย่างนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมก็แล้วแต่จินตนาการเอานะคะเผื่อใครเนี่ยกำลังมองหาที่ดินเชิงธุรกิจ
อืม อืม อ่ะ
ก็แนะนำแปลงนี้เลยเนาะอ่ะอย่างอันนี้เขาจะสร้างตอนแรกเขาก็จะสร้างเป็นบ้านพักนั่นแหละ
นะแต่ก็ยังไม่เสร็จ
แต่ทีนี้มันยังไม่เสร็จใช่มันยังไม่เสร็จแต่ก็ไม่ได้สร้างต่อแล้ว
อืม
นะก็คือเป็นโครงไว้แบบนี้นะคุณผู้ชมก็ต้องไปต่อยอดกันเอา
อ่า
เนาะ อีกอย่างหนึ่งแปลงนี้นะข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ
อ่าฝั่ง อ่ะ
บรรยากาศดี
เพราะว่า
ร่มรื่นเพราะว่านี่ดูมีวิวทุ่งนา
เพราะว่า ก็รอบข้างก็ทำนาเนาะ
รอบข้างใช่นะนี่แล้วก็
บรรยากาศดี
จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะอยู่
ถ้าคิดจะเปิดเป็นร้านอาหารนี่ก็เหมาะเลยนะ
ทำสามารถทำได้
บรรยากาศมันได้ทำเลก็ได้มันติดถนน
ใช่ ทำเลดีใช่แล้วก็คือแบบวิวมันได้เนี่ยวิวมันโอเค
อืม อ่า
อย่างตอนเนี้ยคือที่เรามาวันเนี้ยลมพัดเย็นมากเลยนะ
ใช่ กำลังเข้าสู่ฤดูหนาวปลายฝนต้นหนาวเนี่ยบรรยากาศมันก็จะ
ใช่ บรรยากาศก็จะแบบนี้เลยเนาะนี่ขอบเขตก็คือตามแนวต้นไม้นี่เลยนะคุณผู้ชมมันจะไม่มีรั้วกั้น
โอเค อ่า อ่า
เนาะเสาหลักก็อยู่ตรงนู้น
เราจะพาเดินไปทางปลายนู่นมันก็
เห็นไหม มันมัน
อะไรอยู่
อ่ะอ่ะก็นั่นแหละมันไม่มีรั้วก็คือฝั่งนู้นก็ไม่มีเนาะ
อ่าฝั่งนู้นก็ไม่มีรั้วแต่มีสระมีบ่อน้ำเล็กๆอ่า
ใช่เดี๋ยวเราไปดู นี่อันเนี้ยนะด้านหลังเนี่ยเขาจะแบ่งโซนใช่ไหมฝั่งทางด้านนี้จะเป็นในส่วนของที่พัก
อ่ะ
ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นในส่วนของสวนก็จะมีต้นโกโก้
เออ อ่า
นะต้นกล้วยเนาะแต่โกโก้เนี่ยก็ไม่ได้ว่าเยอะแยะ
อ่า มีรวมๆประมาณร้อยต้นอืม
อ่าไม่ได้ว่าแบบเยอะมากนะไม่ได้ปลูกจริงจังนะคุณผู้ชมเขาแค่แบบไม่อยากจะให้พื้นที่มันเสียเปล่าเนาะก็เลยปลูกไว้แต่จริงๆมันยังเหลือพื้นที่เยอะนะ
อ่า อ่า อืม ยังม
คุณผู้ชมีสามารถนำสวนแบบมาลงแบบจัดเต็มได้เลยเพราะอะไรนี่ระบบน้ำก็พร้อมแล้ว
อ่ะ ใช่
นี่บ่อน้ำเนี่ยคือไม่ใช่บ่อเล็กๆนะ
เอา เอาไว้เก็บน้ำใช้ฤดูยามจำเป็นนะมันก็ต้อง
เอาไว้เก็บน้ำ
มีอะไรที่มันเอาไว้ ให้กับสวนหน่อย
ใช่ คือถามว่ามันกินพื้นที่ไหมอ่ะเขาจัดเป็นสัดเป็นส่วน
อ่ะ
มันไม่ได้ว่าสเปะสปะ คือทำให้พื้นที่ดินบางส่วนเนี่ยมันเสียหายไป มันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นโซนของมัน
เออถ้ากล้องกันน้ำได้นี่ก็จะกระโดดลงไปดูว่ามันลึกไหมนะ
นะ อ๋อไม่ต้องเกรงใจ คุณผู้ชมบอกไม่เป็นไร
อ่า
นี่ก็คือเก็บน้ำได้ตลอดแน่นอน
น้ำ อ่าน้ำถือว่าไม่ขุ่น น้ำก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง
ใช่แล้วอ่ะ
อืม
นี่อย่างที่บอกว่า ใครที่อยากจะได้เป็นชอบบ้านสวนด้วยอยากจะทำสวนด้วย
อ่ะ
โอ้อันนี้มีพร้อมเลย
ก็ มาบูรณะอีกสักหน่อยนึง
ใช่แล้วด้านหลังทำเป็นสวนด้านหน้าก็เปิดเป็นธุรกิจอะไรก็ทำไปนะคะ
อืม อ่า
ก็
ทำ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่
อ่ะ
เหมาะสำหรับคนที่ อยากจะหนีออกจากเมืองหลวง
ใช่แปลงเนี้ยเหมาะ
ใช่อยากจะได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งที่เดินทางก็สะดวก
อ่า
ติดถนนลาดยางอีกต่างหาก
อืม ใช่
ของกินนี่ออกไปเจอถนนสี่เลนมีตะลงตลาดร้านข้าวตลอดเส้น
อ่ะ
ห่างจากที่ท่องเที่ยวเนี่ยตลาดสามชุกเนี่ยยี่สิบกว่าโลเอง
เมืองสุพรรณเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย
ใช่แล้วนะคะ
อ่าก็ใครจะได้แปลงนี้มาดูแล้วสนใจจะทำให้มันเกิดรายได้ขึ้นนี่มันก็มีหลายพื้นที่เลยนะที่จะทำให้มันเกิดรายได้
อืม ใช่ มันอยู่ที่คุณผู้ชมจะจัดสรร
อืม อ่า
เนาะ ก็อ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับแปลงนี้นะคะ ขนาดนะ ห้าไร่สองงาน สามสิบหก ตารางวา อยู่ที่ตำบลไร่รถ
อืม
อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
โฉนดคุดแดงพร้อมโอนราคายกแปลงอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนบาท
อืม
อยากจะให้ลองเข้ามาชมก่อนนะ
อืม
ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมก่อนก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ นัดเข้ามาชมก่อน แต่ต้องนัดรบกวนนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะคุณผู้ชม
อืม อ่า
เพราะว่าประตูรั้วเนี่ยคือมันจะปิดเราก็ต้องแจ้งเจ้าของเขาไว้
ใช่เพราะว่าผู้เช่า
ใช่เราจะเปิด
เขาจะไปทำงาน
ใช่เราจะเปิดเข้ามาโดยพลการไม่ได้นะคะ
อ่า
โอเค ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ
อ่า
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ